ตอนนี้หมอทำ บอกว่าเจอ สิ่งที่เรียกว่าปอบนะฮะทั้งหมด สามตนด้วยกัน อยู่ที่นี่ฮะอยู่ที่อยู่ที่ นี่อยู่ตรงนี้ฮะ ซึ่ง อาจจะเป็นดวงวิญญาณที่เขายังไม่ได้ไปเกิดถึงเวลาอันควรก็ได้ ถ้ายังไงเราต้องมาดูกันครับโหเริ่มเสียแล้วครับ เริ่มเสียครับ นี่คือ เริ่มเสีย การจับ เป็นการเริ่มเลยครับ
เหียนเหียนเหียน
เห็นครับ
ว่าคือใจ
นี่คือวิธีจับครับ เป็นการเครื่องหินครับ
ไปแล้วบ่มึง
นี่ครับนี่ครับ ครับ มาดูกันครับ ตอนนี้
โอ้ มึงยอมบอกเลยบัดมึงครับ โอ้ มึงยอมบอกเลยบัด
ผู้ใดตกลงแก้ตกลง ผู้ใดตกลง
มาแล้วมาแล้ว เบิ่งมานี่
โอ้ยข้าบ่อยเขาออก
ทำได้หรือวะ
นี่คือการตาม ตาม แต่ไม่รู้ว่าจะเดินไปที่ใด เวลานี้คือ ตามอยู่ครับ